สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะในวันนี้เราจะมาพูดถึง อีเวนต์วันปีใหม่นะฮะ ซึ่งอีเวนต์วันปีใหม่เนี่ยมันจะมาวันที่ 1 มกรานะครับในเวลาของญี่ปุ่นแต่ว่าถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยจะเป็นวันที่ 31 ธันวาตอน 4 ทุ่มนะฮะ ซึ่ง ไทยเราอ่ะจะเร็วกว่าเขา 2 ชั่วโมง โอเคเอาเป็นว่า รายละเอียดแคมเปญมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ในวันนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยที่เสียงผมอาจจะอู้อี้นิดหนึ่งแต่จะพยายามใส่ ซับไทยแล้วกันว่าผมพูดอะไรบ้างนะฮะ ที่เป็นหัวข้อสำคัญโอเค ในแคมเปญวันปีใหม่เนี่ยมันจะมีประมาณ11 วันประมาณ10 วันได้นะครับก็คือเริ่มวันที่ 1 จนถึงวันที่ 11 ก็คือไอ้พวกแคมเปญที่แบบว่าลง stamina เพียงครึ่งเดียวในด่านประจำวันแล้วก็เพิ่มจำนวนรอบอะไรแบบนี้จะอยู่10 วันเลยนะก็โอเคอยู่ แต่ว่าไอ้เสี่ยง CMC อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเสี่ยง CMC ดีกว่า เสี่ยง CMC เนี่ยจะมีแค่3 วันนะครับก็คือ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ก็คือเอาง่ายๆถ้าผม login ตอน 31 ธันวาคมตอน 4 ทุ่มเนี่ยมันจะมีการสุ่ม CMC เป็น login bonus เป็น login bonus เนาะก็ SMC ที่ว่าเนี่ยมันจะมี4แบบก็คือมี โชคดีน้อยโชคดีปานกลางโชคดีมากแล้วก็โชคดีเกียร์ ซึ่งถ้าเกิดเหมือนปีที่แล้วนะก็จะเป็นการสุ่มเพชรนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าได้โชคดีกีอาร์สก็ จะได้เพชร 3,000 เพชร ฟรีๆแต่ถ้าเกิดได้โชคดีมากรู้สึกจะ 2,000 เพชรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2,000 เพชรหรือ 1,500 เพชรผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่โชคดีน้อยเนี่ยรู้สึกจะได้ประมาณ500เพชรเองถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะเนาะก็ขอให้โชคดีได้โชคดีกีอาร์ตกันทุกคนนะฮะโอเค ทีนี้เรามีอะไรบ้างอย่างที่บอกไปคือมีด่านประจำวันเนาะด่านประจำวันเนี่ยก็จะมีการใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวแล้วก็เพิ่มจำนวนรอบ2รอบก็เหมือนพวกแคมเปญฉลองครบรอบเกม อะไรพวกเนี้ย แบบครบรอบเกม1 ปี 1.5 ปีก็จะทำนองนี้หมดที่ว่า มีเพิ่มจำนวนรอบแล้วก็ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวในด่านประจำวัน สรุปง่ายๆคือ ให้ผู้เล่นได้ฟาร์ม10 วันนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีการส่งนักบินในห้องฝึกซ้อม มีโอกาสติด Excellent นะฮะก็ เอาง่ายๆคือมันจะมีโอกาสหาของได้ดีขึ้นเพิ่มเลเวลได้มากขึ้นประมาณนั้น แล้วก็จะมีภารกิจปีใหม่นะครับภารกิจปีใหม่ที่ น่าจะให้ประมาณ 10 วันได้น่าจะให้ประมาณ 10 วัน ก็ถ้าเกิดเราทำครบ เราก็จะได้ทั้งหมด 11 ชิ้น พิซซ่า 11 ชิ้น แล้วก็เงิน Geass Coin ทั้งหมด 308,000 ถ้าใช่ป่าวะ 308,000 นะครับ ที่ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่นะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่ถ้าเกิดสำหรับอย่างผมเนี่ย ก็ถือว่าเอามาช่วยอัพอุ่นได้ 1 เครื่องพอดี ประมาณ 1 เครื่อง แล้วก็มีปรับไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยที่เป็นหน้าจอผู้เล่นอ่ะ ก็จะมีปรับเป็นภาพวันปีใหม่ ก็เหมือนตอนฉลองครบรอบเกม 1 ปี 1.5 ปีนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนั้น โอเค มีอะไรอีกไหมอ๋อ มี Lucky Bag Lucky Bag เนี่ย มันจะมีของเติมเงิน เติมเงินเนี่ยจะมี 2 แบบคือ ที่แบบเสียเพชร 5,000 เพชร เติมเงิน แล้วก็ 3,000 เพชรเติมเงิน ซึ่ง ของมันจะดีคนละแบบ 5,000 เพชรเนี่ยจะดีหน่อยก็คือตรงที่ มีตั๋วการันตี4ดาว มีตั๋วดำ 15 ใบ แล้วก็มีจี้4ดาว 20 อัน มีของเพิ่มดอก ดาบประจำวัน 15 อัน แล้วก็มีพวกของอัพจิปาถะนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่า 3,000 เพชรเติมเงินเนี่ย ก็จะมีตั๋วการันตีสีดาวเหมือนกัน แต่ว่ามีตั๋วดำ 10 ใบ แล้วก็ ของเพิ่มดอกด่านประจำวัน 5 อัน แล้วก็ของอัพจิปาถะเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีสำหรับสายฟรีสามารถซื้อได้นะ ก็จะมี 1,000 เพชร ที่จะได้ตั๋วดำ ตั๋วสุ่มกาชา 10 ใบ นะครับ แล้วก็ของอัพจิปาถะนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่ง แนะนำว่าให้เก็บ 1,000 เพชรไว้ซื้อของ ไอเนี่ยไอ Lucky Bag 1,000 เพชรนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ ก็จะประมาณเหมือนต้นปีปีที่แล้วอะนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วมีอะไรอีก อ๋อมีแพ็คซากุระไดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในตอนแคมเปญมานะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้มีอีเวนต์วันปีใหม่นะครับ แน่นอนว่ามันต้องมีอีเวนต์นะครับ ซึ่งอีเวนต์ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ปีใหม่ของกลุ่มภาคีนะครับ แล้วอีเวนต์ปีใหม่ในงวดนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ปีใหม่ของโรงเรียนแอชฟอร์ดนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับการประชุม หาแรงบันดาลใจ อารมณ์ประมาณนั้น โดยมีทีมหลักๆคือ 3 สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีทีมลูลุชสีดำ ทีมคาเรนสีแดง แล้วก็ทีมซูซาคุสีขาวนะฮะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังทีหลังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยตัวแจกในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวของคาเรน เอ้ยไม่ใช่คาเรน เชอรี่ เป็นตัวเชอรี่ที่เป็นคิงไทนะครับ เชอรี่คิงไท3ดาวในชุดวันปีใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นการเล่นกลอนญี่ปุ่นปะ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะจำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นการที่ให้พิธีกรเนี่ยอ่านกลอนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราต้องหยิบกลอนนั้นให้ถูกอะไรแบบเนี้ย รู้สึกเคยโผล่ใน ไอเกมเนี่ยเคยโผล่ในโคนัน The Movie ภาคใดภาคหนึ่งที่มันเป็น ภาคที่ฮัตโตริเฮจิเด่นน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้โอเคมีเนื้อเรื่องย่อด้วยเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยกันณที่บ้านเนี่ย ที่พ่อแม่เขาได้คุยกัน เรื่องเกี่ยวกับที่โรงเรียน ที่กองทัพบริเตเนียกับกลุ่มภาคีอัศวินดำเนี่ย ได้ทำการเตรียมตัวพร้อมสำหรับอีเวนต์หนึ่งนะครับ แต่ ในภายหลังเนี่ย ตัวของดีเซลก็ได้ตื่นขึ้นมาจากฝัน ก็เลยได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่อ่ะมันก็แค่เรื่องฝันไป เกือบเป็นเรื่อง ช่วงเวลาแห่งความฝันแล้ว <laughs> เกือบจะมาเวนั้นแล้วแต่ไม่ใช่นะครับดีนะที่ตื่นมาก่อนนะฮะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเค จะพยายามจะ ไอ้นี่แล้วกันนะโอเคประมาณนี้ ต่อมาเนี่ย แล้วก็ในวันนี้เนี่ยจะเป็น ภายในโรงเรียนแอฟฟอร์ด ก็สภานักเรียนได้มีการประชุมหารือกันเกี่ยวกับ เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องพูดอย่างนี้ แต่ตัดสินใจไม่ได้สักทีก็เลยแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่ผมพูดถึงนั่นแหละว่ามีกลุ่มลูรุชสีดำ แล้วก็กลุ่มคาเรนสีแดงแล้วก็กลุ่มซูซาคุสีขาวนะครับ ทำเหมือนกีฬาสีอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสามก๊กก็ได้นะ เพราะตัวประธานมิเลนเนี่ยก็ชอบพูดกลอนเกี่ยวกับสามก๊กอยู่บ่อยๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าเอาล่ะดีเซล แล้วนายกับเธอ นายหรือเธอก็คือถามตัวเราที่เป็นตัวเอก จะอยู่ฝั่งไหนล่ะ เอาแล้วไง มีตัวเอกมีในบทบาทในเนื้อเรื่องด้วยนะ ก็แสดงว่าตัวเอกจะมีชุดปีใหม่หรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้เพราะปีที่แล้วตัวเอกไม่มีบทบาทในอีเวนต์ภาคีเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวเอกจะมีบทบาทในอีเวนต์โรงเรียนแอดฟอร์ด แล้วได้ชุดญี่ปุ่นชุดปีใหม่ก็โอเคนะยังถือว่าโอเคอยู่ เอาไปแลกซื้อในไอ้นี่ได้ไอ้เหรียญ Arena Shop อะไรแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ แลกแล้วการประชุม เพื่อหารือที่มีชื่อว่า ซันโชชิคุนะฮะมันจะเป็นชื่อย่ออารมณ์ประมาณแบบ เป็นการประลองเป็นการประชุมหารือทั้ง3สีนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งเอาง่ายๆคือ ประธานมิเล่เขาตัดสินใจไม่ได้สักทีก็เลยให้พวกลูรุชมาแข่งกันว่า จะเอาหัวข้อแบบไหนมาเป็นตัวตัดสินแล้วมั้งอารมณ์ประมาณนั้น แต่ไม่ต้องคิดอะไรมากอีเวนต์นี้มันกาวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งของอีเวนต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะก็เดี๋ยวค่อยไปดูใน ตอนอีเวนต์มาแล้วกัน ก็เหมือนเดิมหลักการก็จะเหมือนเดิมส่วนใหญ่แล้วอีเวนต์การเรือหรือว่าอีเวนต์ story อ่ะจะไม่ค่อยมีแจกเพชรจะมีแจกเพชรแค่ ตอนที่เราไปเล่นด่าน battle กับ phase ดูเนื้อเรื่อง แล้วก็มีภารกิจแคมเปญนิดๆหน่อยๆก็คือที่เราไป เล่นเนื้อเรื่องให้ครบอ่ะแล้วมันจะได้อีก 1,000 เพชรอะไรเงี้ย อีเวนต์ mission ก็มีการแจก 1,000 เพชรเหมือนเดิมนะครับจี้สีดาวแล้วก็กล่องคิ้วสีฟ้านะเอาง่ายๆคืออย่างน้อยเนี่ยอีเวนต์เนี่ยเราจะได้ประมาณ 2,000 เพชรแน่ๆ2,000 กว่าเพชรแน่ๆนะครับก็จะประมาณนั้น แล้วก็ไปลุ้นเอาจาก CMC อ่ะว่าคุณจะโชคดีหรือโชคร้ายนิดหน่อยลงประมาณนั้น โอเคเรามาดูตัวกาชากันตัวกาชาในครั้งนี้จะเป็น2คนด้วยกันนะครับก็คือตัวของ ลูลุชในชุดวันปีใหม่ของญี่ปุ่นนะฮะก็จะเป็นควีนไท เป็นตัว damage นะฮะซึ่งถ้าถามว่าลูลุชใน ชุดนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มไหน ก็น่าจะอยู่2กลุ่มนะคิดว่า ก็น่าจะเป็นกลุ่ม โรงเรียนแอฟฟอร์ดแล้วก็ราชวงศ์บริทาเนีย แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มวันปีใหม่มีแค่นั้นแหละ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ซูซาคุในวันปีใหม่ในชุดวันปีใหม่ญี่ปุ่นนะครับคิดว่าเหมือนกันแหละก็คืออยู่ในโรงเรียนเอฟฟอร์ดแล้วก็ แต่ไม่ได้อยู่ในราชวงศ์เนาะมันไม่เกี่ยวนี่ อยู่ในโรงเรียนเอฟฟอร์ดแน่ๆนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในกองทัพบริทาเนียไหมเอาเป็นว่า ซูซาคุควีนสีดาวที่เป็นชุดญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะอยู่2กลุ่มก็คือ โรงเรียนเอฟฟอร์ดแล้วก็วันปีใหม่นะฮะ ก็จะมี2คนเป็น4ดาวทั้งคู่นะ ถ้าถามว่าตู้นี้นะสุ่มไหม โรงเรียนเอฟฟอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่ตัวเก่งอ่ะจะเป็นตัว limit หมดนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆถ้าเทียบกับตัวละครที่ มีบทบาทตามเนื้อเรื่องอย่างกลุ่มภาคีไม่ก็กองทัพบริทาเนียก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราจะเล่นเอฟฟอร์ดจริงๆเนี่ยเราต้องมีตัว limit แทบทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นโค้ดแบล็กหรือว่า วาเลนไทน์อะไรเงี้ย อีเวนต์เจ้าสาว ส่วนใหญ่ตัว limit ส่วนใหญ่เลยนะที่เป็นตัวโรงเรียนเอฟฟอร์ดเนี่ยจะเก่งหมดแต่ว่าตัวละครตามเรื่องเนี่ยมีน้อย ส่วนมากจะเป็นตัว heal ไม่ก็ตัว support เพื่อนอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนั้นรายละเอียดอีเวนต์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังแล้วกันก็คือ มีอีเวนต์วันปีใหม่นะครับ ทั้งเนื้อเรื่อง แล้วก็มีอีเวนต์กลางเดือนด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือมีเสี่ยงเซียมซีเนาะ เสี่ยงเซียมซีลุ้นเอาแล้วกันว่าจะได้โชคดีแบบไหน แล้วก็มีภารกิจรายวันที่เป็นภารกิจปีใหม่นะครับ ก็จะได้พิซซ่าของรางวัลดังนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ มีลงดาบประจำวัน 5 รอบได้ แล้วก็ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว ก็คือให้ทุกคนได้ฟาร์มกัน แล้วก็มีกระเป๋า Lucky Bag ที่สามารถใช้เพชรฟรีซื้อ 1,000 เพชรได้นะครับ ต้องใช้เพชรฟรีนะ แต่ว่าจะใช้เพชรเติมเงินซื้อก็ไม่ว่ากัน มันจะมีแพ็ค 5,000 เพชรกับ 3,000 เพชรนะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหม มีตัวแจกเป็นเชอรี่นะครับ อีเวนต์ปีใหม่ เป็นเชอรี่ 3 ดาว คิงไท แล้วก็ตัวกาชาเนี่ยสำหรับคนที่อยากสุ่มหาก็จะมีควีน 4 ดาว 2 ตัวนะครับ คือตัวลูลุชในชุดวันปีใหม่ญี่ปุ่น แล้วก็ตัวของซูซาคุนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปส่งท้ายปี 2023 นะครับ แล้วก็จะไปทำคลิปของอีเวนต์ปีใหม่ในปี 2024 นะครับ ก็จะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ